สวัสดีครับ FC สวัสดี fcTP ทุกคนทุกท่าน แม่แม่พี่พี่นี่ฮะ วันนี้วันเสาร์ สวัสดี มาแต่เช้าเลยครับ มาแต่หัววัน โอ้ย กำลังนอนเวรดีๆโอ้ทั้งฟ้า มืดตึ๊บนี่ครับ FC ดูแล้วกัน มาแล้วครับ ตกแล้วครับ ยังไม่บ่ายโมงเล่นแล้ว ฟ้าเฟ้อแรงด้วย นะครับเอาแล้วครับ นอนอยู่ในถุนบ้านนะ FC ด้วยฟังเสียงฝนแล้ว มาเม็ดใหญ่นะ <coughs> ไปงามไส้ โอ้ยตกได้ทุกวันทุกวี่ทุกวันเลย โอ้ โอ้ ตาย วันนี้ฝนมาตะวันตกด้วยครับ ทุกทีทีมาแล้วออกเฉียงเหนือนี่ วันนี้มาตะวันตกเลย มืดตึ๊บฟ้าก็แรง อย่าตกเยอะเด้อ ว่าประตูน้ำออกนอกทุ่งก็ เปิดกันก็ไม่ยอมปิด น้ำมันก็ดันมาเนี่ย โอ้ยตาย ตกแบบนี้ ดูวะเนี่ย เสีย ดูตกเลยนิ่งๆนะทีนี้ อย่ามีลมเด้อ โอ้ยตายตาย ตายยังเขียดวันนี้ ยังไม่บ่ายโมงเล่นเนี่ยเล่นงานแล้ว โอ้ ตกนิ่งด้วยนะ แล้วจะหยุดกี่โมงกี่ยามไม่รู้ กำลังนอนพักอยู่ฟ้าเปรี้ยงตกใจครับ โอ้โห นี่ครับ FC ดูตก ตกหนาวอ่ะครับงานนี้ ฟ้าก็แรง แรงมากๆโอ่งน้ำโอ่งเนี่ยโอ่งแดงผมมันเต็มไปสองโอ่งนะ นี่ปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับ ล้างหลังคาก่อน หวานก็ล้าง วันนี้ก็ล้างไปก่อน โอ้นึกว่ามันไม่ตกเห็นแดดเช้าๆดีๆ โอ้ แค่เที่ยง40เอาเลยขนำเลย ตกหนาเม็ดนี้ด้วยครับ FC ดูแล้วกัน คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องพรชัย หมูกระทะหน่อยนะครับเป็นกำลังใจ ฝนตกอีกแล้วเมื่อวานเนี่ยขายไม่ได้ เมื่อวานก็ตก วันนี้ตกยังไม่บ่ายตกแล้ว ฟ้าแรงด้วยครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย